นี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกินกันนะจ๊ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้ะ น้ำมันมะกอก ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องรอให้ร้อน ทีนี้ ผัดให้เส้นมันนิ่มก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันหอย เอ้ย ไม่ใช่ ซีอิ๊วดำลงไปจ้ะ พอเส้นเราเริ่มจะนิ่มเริ่มจะกรอบๆแล้วเราใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลยจ้ะ เพื่อนๆจะเอาดำแค่ไหนก็ตามใจเลยนะจ๊ะ เส้นนิ่มขนาดนี้ก็โอเคแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรามาตักขึ้นกันเลยจ้ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยจ้ะ ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมเลยจ้ะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยจ้ะ ใส่หนึ่งประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะจ้ะ พอเต้าเจี้ยวเราหอมแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวยายเต่าก็ปรุงเลยจ้ะ ใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่ง ก็น้ำมันหอยด้วยจ้า ช้อนค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดจ้ะ พอน้ำเริ่มเดือดเราชิมดูสักหน่อยนะจ๊ะว่าโอเคป่ะ หวานไปนิดหน่อย หวานเค็ม เดี๋ยวยายเต่าจะใส่ซุปก้อนไปสักก้อนหนึ่ง นี่จ้ะ ใส่หมูของเราลงไปเลยจ้ะ นี่เติมน้ำลงไปสักหน่อยจ้ะ เหมือนน้ำมันจะน้อยไป เดี๋ยวเราก็ต้มไปอย่างนี้จนหมูสุกจ้ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผักกับไอ้แป้งมันจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูหมูของเรานะจ๊ะว่าสุกหรือยัง หมูสุกแล้วจ้ะ ชิมสักอีกทีนึง โอ้ รสชาติพอดีมากเลยจ้ะ ใส่ผงซุปเปอร์ลงไป จะมาใส่ผักของเราลงไปเลยจ้ะ วันนี้เต่าใช้คะน้าจ้ะ ใส่บรอกโคลีลงไปด้วยสักหน่อยนึง น้ำแห้งมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำอีกหน่อยนึง นี่จ้ะ เดี๋ยวให้เดือด เดี๋ยวเราใส่แป้งมันกันจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูนะจ๊ะว่าบรอกโคลี เอ้ย สุกแล้วจ้ะ ผักเราสุกแล้ว แต่เต่าลืม น่าจะใส่บรอกโคลีไปก่อน แล้วก็ใส่ทีหลังคะน้า เดี๋ยวเรามาใส่แป้งมันกันเลยนะจ๊ะ เอากันแบบเหนียวๆ เลยจ้ะ ราดหน้าต้องกินแบบเหนียวๆ ถึงจะอร่อย นี่จ้ะเพื่อนๆ ราดหน้าของเรา สุดยอดเลยจ้า เพื่อนๆ ดูน่ากินไหมจ๊ะ